โจแปง ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว โจแปง เร็ว ไปโรงเรียน เร็ว
ไม่ไป
ไปเร็ว ทำเอง
ผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เฮ้ย วันแรก
ไม่ไป
ไป
เราชื่อโจเป็นนะ มาเล่นกันไหม
คุยกับใครวะ
เราทัวร์เก่งนะ เฮ้ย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 ผมมีเพื่อนเต็มเลยครับ
กลับบ้านแล้วเร็ว
ชื่อย่าครับ ต้นไม้ ใบไม้ ผักขม ใบไม้แห้ง